สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปชมรถกระบะสวยๆ รถคันนี้นะคะเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียว ในราคาคุณภาพเช่นเคยค่ะ กับรถ Nissan Navara Double Cab สองจุดห้า เอส อี Turbo ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รถสภาพสวยน่าใช้นะคะ ขับดีมากค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถบ้านแท้ค่ะ เจ้าของมือเดียวเลยนะคะ รถขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ ขับไปแล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล คอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ดีเกียร์ดีสมบูรณ์นะคะ แรงดีไม่มีตกทำรอบได้ไวค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ แชสซีสวย เหล็กกล้าชิ้นเดียวสวยงามนะคะ สีสวยค่ะ สีดำเงางาม มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งานค่ะ รถสภาพสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานยาวๆกันเลยค่ะ จะเดินทางใกล้หรือไกลหรือบรรทุกหนักก็ไม่มีปัญหากวนใจค่ะ โครงรถแกร่งนะคะ ด้วยระบบนิรภัยรอบคัน ล้อแม็กดอกยางหนาๆนะคะ ยึดเกาะถนนได้ดีใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ กระจังหน้าสวยนะคะ กระจกมองข้างสวยพร้อมไฟ แอล อี ดี สุดแจ่มเลยค่ะ หน้าหลังบางๆเดิมๆ น็อตแน่นๆไม่มีขยับนะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักชนยุบ หรือจมน้ำใดๆค่ะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสริมบาร์บันไดเหยียบด้านข้างสวยๆเลยค่ะ รูปโฉมหล่อเหลาโดนใจนะคะ ใครหาอยู่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รถคันนี้เป็นรุ่นที่สามารถเปิดแคปได้นะคะ ภายในกว้างขวางสวยสะอาดค่ะ เบาะกำมะหยี่ผสมหนังแท้สีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงสลับดำสวยกริบไม่มีขาดค่ะ พวงมาลัย power สามก้านทรงสปอร์ตค่ะ กระจกปรับไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อก ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ตามปกติค่ะ อุปกรณ์ด้านความปลอดภัยครบครัน วิทยุซีดีพร้อมแอร์ฉ่ำๆค่ะ ภาษีปี หกห้า นะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ย้ำนะคะว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ค่ะ เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะ สภาพสวยไม่โทรมค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ มาส่งต่อกันนะคะ ในราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจอยากจะไปดูรถหรือไปทดลองขับกันนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่นวมินทร์กรุงเทพมหานครค่ะ แอดมินนะคะจะทิ้งเบอร์ติดต่อของผู้ดูแลการขายรถคันนี้นะคะ ไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะ สามารถโทรติดต่อสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมนะคะ หรือขอรายละเอียดต่างๆได้เลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ถ้าหากแอดมินแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ